สวัสดีครับ ผมชื่อนาย wisakorn khiansuk
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวดารารัตน์ภูศรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเพ็ญตลาอินไพร
ครับวันนี้เรากลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับโครงงานเรื่อง การศึกษาประสิทธิภาพสว่านจิ๋วกับแผ่นไม้ที่ใช้เจาะ ความเป็นมาและปัญหาของเราก็คือ สว่านเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งที่ใช้สำหรับเจาะรู จะใช้บ่อยในงานประเภทงานไม้และงานโลหะ ซึ่งมีส่วนสำคัญก็คือดอกสว่าน ดอกสว่านเนี่ยจะยึดติดกับเดือยด้านหน้าของสว่านและถูกกดลงไปบนวัสดุที่เราต้องการเจาะ เมื่อสว่านทำงาน ดอกสว่านจะเป็นตัวทำงานตัดเจาะวัสดุให้เป็นรู เนื่องจากสว่านที่มีขายตามท้องตลาดมีขนาดใหญ่ สมมุติถ้าเกิดเราอยากทำงานประดิษฐ์เล็กๆ ได้รูเล็กๆ สวยงาม ถ้าเกิดเราใช้สว่านตัวใหญ่มาเจาะ อาจจะเกิดความเสียหายหรืออาจจะเกิดความผิดพลาดในการขั้นตอนการประดิษฐ์ได้ อาจจะต้องไปวานพ่อแม่หรือว่าคนอื่นมาช่วย ดังนั้นกลุ่มของพวกเราก็เลยคิดโครงงานนี้ขึ้นมาครับ จุดมุ่งหมายของการศึกษาค้นคว้าโครงงานนี้ก็คือ เพื่อศึกษาประสิทธิภาพสว่านจิ๋วกับความหนาของแผ่นไม้ไอศกรีมที่ใช้เจาะ สมมุติฐานของเราก็คือ สว่านจิ๋วสามารถเจาะแผ่นไม้ได้ความหนาไม่เกิน 6 มิลลิเมตรครับ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวัสดุอุปกรณ์นะคะ 1. กระดาษสี 2. คอขวดน้ำ 3. สวิตช์ปิดเปิด 4. ถ่าน 5. ดอกสว่าน 6. มอเตอร์ 7. สายไฟ 8. กาวร้อน 9. รางถ่าน วิธีการประดิษฐ์นะคะ 1. ตัดขวดน้ำ แล้วเอาส่วนที่เป็นคอขวด 2. ตัดกระดาษให้ได้ขนาด 3 เซนติเมตร 3. ม้วนกระดาษเข้ากับดอกสว่านเพื่อต่อเข้ากับตัวมอเตอร์ 4. นำดอกสว่านที่ม้วนกับกระดาษเสร็จแล้วต่อเข้ากับหัวมอเตอร์ 5. ต่อสายไฟเข้ากับสวิตช์ปิดเปิด 6. ประกอบอุปกรณ์ทุกอย่างเข้าด้วยกัน โดยนำคอขวดน้ำที่ติดกับมอเตอร์กับดอกสว่านไว้ติดกับรางถ่าน และก็จะเสร็จออกมาเป็นสว่านจิ๋วแบบนี้นะคะ ตารางผลวิเคราะห์ข้อมูล เราจะทำการทดลอง 3 ครั้ง ครั้งที่ 1 ความหนาของแผ่นไม้ 3 มิลลิเมตร สามารถเจาะแผ่นไม้ได้ค่าเฉลี่ย 5.89 วินาที ครั้งที่ 2 ความหนาของแผ่นไม้ 6 มิลลิเมตร สามารถเจาะแผ่นไม้ได้ค่าเฉลี่ย 14.84 วินาที ครั้งที่ 3 ไม่สามารถเจาะแผ่นไม้ได้ขนาด 9 มิลลิเมตรค่ะ
สรุปผลการทดลอง จากการศึกษาประสิทธิภาพของสว่านจิ๋วกับความหนาของแผ่นไม้ที่ใช้เจาะ โดยใช้การทดสอบทั้งหมด 3 ครั้ง และใช้ขนาดไม้ 3 ขนาด ประกอบด้วยขนาด 3 มิลลิเมตร 6 มิลลิเมตร และ 9 มิลลิเมตร พบว่าสว่านจิ๋วสามารถเจาะแผ่นไม้ไอศกรีมขนาด 3 มิลลิเมตรได้ในเวลาเฉลี่ย 5.89 วินาที และขนาด 6 มิลลิเมตรได้ในเวลาเฉลี่ย 14.84 วินาที แต่ไม่สามารถเจาะแผ่นไม้ไอศกรีมขนาด 9 มิลลิเมตรได้ สูงสุดคือ 1-2 แผ่น สว่านจิ๋วมีประสิทธิภาพสามารถเจาะแผ่นไม้ไอศกรีมได้ 2 แผ่น ความหนาของแผ่นไม้ 6 มิลลิเมตร โดยใช้เวลาเฉลี่ย 14.84 วินาที อภิปรายผลการทดลอง จากการศึกษาพบว่า การทดลองเพื่อหาประสิทธิภาพสว่านจิ๋วสามารถเจาะไม้ได้ 6 มิลลิเมตร โดยใช้เวลาเฉลี่ย 14.84 วินาที เป็นไปตามสมมติฐานที่ตั้งไว้ว่าสว่านจิ๋วมีประสิทธิภาพเจาะแผ่นไม้ได้ความหนาประมาณ 6 มิลลิเมตร ซึ่งในการใช้เครื่องมือสว่านจิ๋วสามารถเจาะไม้ที่มีขนาดเล็กหรือแผ่นกระดาษบางๆ ซึ่งสว่านตัวใหญ่ไม่สามารถทำได้ และหากนำสว่านตัวใหญ่มาเจาะอาจทำให้เกิดความเสียหาย หรือไม่สวยงามตามที่ต้องการ แต่สว่านจิ๋วก็ไม่สามารถเจาะแผ่นไม้ขนาด 9 มิลลิเมตรได้ เนื่องจากมีกำลังของมอเตอร์ไม่เพียงพอ และหัวของดอกสว่านไม่คม จึงไม่สามารถเจาะแผ่นไม้ที่มีขนาด 9 มิลลิเมตรได้ ผลประโยชน์ที่ได้รับ 1. ได้รู้จักการประดิษฐ์สิ่งของที่แปลกใหม่ 2. ได้รู้จักการเจาะแผ่นไม้ให้สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ